พี่น้องเอ๋ยฟังบทก่อนห้อนคอเหมาะสมไปแม่ใหญ่ คณะจำนงน้ำมาไข่เป็นจังใดพี่น้องลุงป้าวายาอาวเดนอ บทนิทานบลังวัดบนที่เจ้านาวใส่บทอ่อนสอนก่อนกำลังขบขันการแปลงแถลงเรื่อง บ่ได้เคียงหูเจ้าขันมันเบาอย่าได้บน โอ้ยบ่ได้เป็นสับสนบางที่ผิดพลาดพังขอไว้อย่ากล่าวเตือน บ่ได้เปิดเป็ดเปื้อนผิดไปเน่อโหสีผู้ที่เป็นเมธีปราดทนอภัยด้วย ก่อนบ่สวยลำบ่ถึงใจท่านขออภัยอัญญาทาน ขอทานน้ำลายลายลูกบ่งามตาบ่เหี่ยว ลุงป่าอย่านายแน่ ผู้ฟังเอ่ย เอาละครับพี่น้อง อันนี้ทบทวน คือ ลำทำนอง เรื่องทอก่อนทำนองจังขอนแก่นครับพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปจะเอาเรื่องมันมวลมาบอกสู่ฟังด้วยครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนขอบคุณหลายๆครับ